พี่บอลโซโซ
ซ้ายอ่ะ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  ซ้ายนะ ซ้ายอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ลอยเฮ้ย
ก่อนพี่ฝนค่ะพี่ฝน
ไอ้ฝน ทำไมไม่เข้าไปก่อนนะ เช็คมาเช็คดึงลงมาดึง เอาใหม่ดึงไป snap down ลงมาฝน snap down ลงมา snap down ลงมา
พ่อครูเซฟการกีฬาอย่างดี
เน้น part หนึ่งดิไม่ต้องรีบจับดิ อย่ารีบดิซ้ายซ้าย ดาเข้าเช็คดีๆเช็คหน่อยเช็คหน่อย ซ้ายอ่ะ เอาดิ เฮ้ย สลับกันได้ไหมเรา
ค่ะสำหรับสนาม A สิ้นสุดการแข่งขันแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันโนกิ
ซ้ายฝนใช้ซ้ายเข้าดิ
โอ้ย
นะ
ลงแล้ว
เอาใหม่ได้แล้วเร็วได้แล้วเร็ว แล้วลงมา เช็คมา
หนูจะบอกว่าแทงเขายัง
ใกล้ใกล้แล้วปัดดิขาใกล้แล้วก็ปัดได้อ่ะ ดึงมาดึงเร็ว ขาขวาขามันใกล้มากเลยนะขามันใกล้มากเลยนะ ขามันใกล้มากดึง หมุนไปเร็วไหลไปไหลไปดี ตัวต่ำไหมตัวต่ำไหมโอเซคุมิแล้ว
หอมแรงยัง
ยังไม่ได้ซ้อมเลยบ่าย2 เดือนอ่ะมึง เอาแรงนี่ไหนมาเตะ
สำหรับสนาม B นะคะ เราจะทำการแข่งขันในรุ่นผู้หญิงให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ
อ้วน
โดยจากรุ่นนี้นะคะ โดยจากคู่ที่
พี่หวาน
71 เราจะขอไปแข่งขันในคู่ที่ 74 ค่ะ
เร็ว ได้แล้วเนี่ยไปดิ
74นะคะปนัดดาบางวิเศษกับรัชดากรนามงาม เตรียมพร้อมด้วย
ไม่กล้าออกหนูเข้าใจ
จังหวะ
ค่ะ
ว่าไม่ค่อยได้ซ้อม
สองมันไม่ได้ฝน เฮ้ยสไลด์เข้าดิ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเรามันดัก
เร็วเร็วดึง ปัดดิปัดดิขาใกล้อ่ะขาใกล้อ่ะฝน ขาใกล้อ่ะปัดดิ ขาใกล้จับได้ไหมจับได้ไหมขามันใกล้อ่ะใกล้แล้วนะ ผมไปจับดิ กล้าเล่นดิ
ผลมือไม่จับ
double leg อ่ะเฮ้ย
ขอโทษนะคะ
ซิงเกิลก็ได้
สำหรับผู้ควบคุมทีมนะคะ
ซิงเกิลก็ได้ double ก็ได้
ขอรบกวนฟังทางนี้หน่อยนะคะ ใครที่ มีชาวต่างชาติ
ใจ
ได้ไปได้ไป
นะคะร่วมอยู่ใน ทีมและต้องการเกียรติบัตรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
control ไว้ control ไว้
ให้มาที่จุดรายงานเลยค่ะ ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ ถ้าต้องการชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
สำหรับ fighting ประชาชนหญิงนะคะ เราเหลืออีก 4 คู่นะคะ หลังจาก 4 คู่นี้แล้วเราจะแข่งในประชาชนชายนะคะ นักกีฬาสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ
สำหรับขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้ควบคุมทีมนะคะ
18 แล้วพี่ 18แล้ว
ขยับเข้าไปแต่รอ
หากนักกีฬาของท่านมีชาวต่างชาติร่วมอยู่ในทีม
ฝนขยับเข้าไปแต่รอ
10 วิพี่10วิระวัง
และต้องการชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ระวัง
ให้มาที่จุด
รอ
ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ
เอ้ย
ถ้าต้องการชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เมื่อกี้ลูกนั้นเกือบไปแล้วพี่ ใช่
ขอสงวนให้กับชาวต่างชาติ
ผลการแข่งขัน